มาต่อกันที่เรื่องราวของแฟชั่นแล้วก็หนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะ Liu Haoran พระเอกดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีชาวจีนล่าสุดค่ะ ก็ได้ขึ้นพาดหัวข่าวจนเป็นที่รู้จักระดับโลก จากกรณีที่แบรนด์น้ำหอมชื่อดังอย่างโจมาโลนเลือกเขามาปรากฏตัวใน ad โฆษณาเวอร์ชันจีน ของโคโลนที่จอห์นโบเยกาดาราผิวดำชาวอังกฤษจากหนัง Star Wars ร่วม create แล้วก็เป็นนายแบบเองในโฆษณาฝั่งตะวันตกในฐานะ brand ambassador คนแรก ชายคนแรกนะคะของโจมาโลนอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าไม่มองเรื่องของการตลาดหรือว่าประเด็นเหยียดเชื้อชาติแล้วสำหรับ Liu Haoran เองก็ถือว่าเป็นขวัญใจแบรนด์เนมฝั่งตะวันตกมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาได้ขึ้นพาดหัวข่าวเรื่องสวมใส่อะไรก็ตามนะคะทำเอาของขายเกลี้ยงมาอย่างต่อเนื่องเลยด้วยค่ะ ตั้งแต่เรียนอยู่ในสถาบันการแสดงชื่อดังอย่าง Central Academy of Drama ซึ่งก็ทำให้เขาได้คะแนนด้านการแสดงสูงสุดของชั้นปีเลยทีเดียวด้วยค่ะ ก็เลยไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ ที่พระเอกคนดังจากหนังเรื่อง Beijing Love Story แล้วก็ Detective China คนนี้จะติดโผเป็นเซเลบจีนทรงอิทธิพลมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ยังได้เซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์กับแบรนด์ดังอย่าง Vivo แล้วก็ Kiehl's อีกด้วยค่ะ รวมทั้งเมื่อปีที่แล้วก็ยังได้ร่วมแคมเปญระดับโลกกับแบรนด์ Louis Vuitton ร่วมกับดาราระดับโลกทั้ง โซฟี เทอร์เนอร์ รวมถึงจัสติน เทโรอีกด้วยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทั้งแฟนคลับชาวจีนรวมถึงแฟนคลับชาวเอเชียจะต้องภูมิใจแล้วก็ติดตามไปแน่นอนเลยค่ะ